3สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เริ่มเลยนะคะคนแรกนะคะเป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 จะมากล่าวขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการคณะครูและก็บุคลากรทางการศึกษาที่ให้ความรู้นะคะตลอด 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ พูดได้เลยนะคะ
2 ปี ที่ผ่านมาได้ศึกษาในโรงเรียน หนูหนูหมั่นภาคเพียรเล่นปนเรียนสนุกสนาน คุณครูท่านสอนสั่งหนูตั้งมั่นทำความดีประสบการณ์ในครั้งนี้เป็นสิ่งดีที่ควรจำ เตรียมพร้อมให้หนูเรียนได้อ่านเขียนในป.1 เด็กๆคิดคำนึงรำลึกถึงพระคุณครู ขอขอบพระคุณครูพวกหนูหนู รักบูชา ที่ท่านมีเมตตา สู้ฝ่าพยายาม สอนศิษย์ให้รู้จักทุ่มเทรักในตัวหนู พ่อแม่หนูก็รู้ซาบซึ้งครูผู้ใจดี คุณครูสอนให้หนูรู้จักคิด รู้จักผิด จิตสร้างสรรค์ คอยอบรมบ่มนิสัยทุกวี่วัน พวกหนูนั้นรักครูและบูชา Good morning.